ไอ้ห่านั่นแม่งแดกแม้3 วันติดแล้วพี่
สูงถ้ามึงคิดจะโกง มึงไปเล่นกับยมพบาล
วันนี้กูจะประกาศยกตำแหน่งรองหัวหน้าแก๊งอินทรี แล้วผู้ที่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้ก็คือ
มองอะไรหนู
มองตูด
ว่าแล้วทำไมมันเย็นจังวะ
กูคือแก๊งอินซีมาเก็บเงินค่าคุ้มครองมึง
จ่ายมา
มีแก๊งนกกระจอก มาเก็บตัดหน้าไปซะก่อน
ดึงขนถลกหนังยำมันให้เละ หมดเลยไม่เหลืออะไรเลยวะ
ต้องไม่มีพวกชั่วช้าสามานอย่างแก๊งอินซีและแก๊งจงอางเก็บกวาดเข้าเตาเผาให้สิ้นซากนะผู้กอง
กูอยากให้มึงเก็บกวาดมึงให้สะอาด
ร้อยตำรวจเอกทัพทิมทวย
กระดองทมทม
เรียกแค่ผู้กองพอไม่ต้องเรียกชื่อเต็ม
ถ้าอยากได้ก็จ่ายมา บาทเดียว มันก็ได้แค่เนี้ยนะ
ขอบคุณนะที่ช่วยฉันบ้านไม่เป็นห่วงตัวเองบ้างเหรอทำแบบนี้มันไม่คุ้มกันเลยนะ
คุ้มสิ
เมืองนี้เป็นของกู 100% แล้วโว้ย
ปะฉาดาแม่งเลย
ผู้กองทัพทิมถวยกูจะตอบสนองพวกมึงอย่างสาสม
พวกแม่งมีเป็นฝูง แต่เรามีแค่3 คนเราก็แค่ลดจำนวนประชากรของแก๊งอินซีแล้วก็แก๊งจงอางลง
โคตรเก่งเลยมันก็ไม่เก่งเท่าลูกปืนหรอกเว้ย
มึงไม่ใช่เจ้าหน้าที่ไม่มีสิทธิ์พกปืน
เก่งชิบหายเลยเฮีย
ถ้าไม่อยากตายอ่ะจ่ายค่าคุ้มครองมา
ตัวสูงใหญ่แบบนี้
ล้มทีดังตู้ม
พูดดีๆแม่งไม่ฟังมึงก็ต้องแดกไอ้นี่